กลับมาติดตามช่วงที่ สอง ของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ในทุกช่องทางขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งมาทาง Facebook Live ด้วยนะ
ค่ะ
หลายท่านบ่นมาเรื่องของราคาพลังงานคือเช้านี้เนี่ยดีเซลลง แต่ว่าเบนซิน
เรา
<laughs> ไม่เกี่ยวกับเขา
เปลี่ยนไปซื้อกระบะทันไหมคะไม่ทันหรอคะ
ไม่ทัน ไปซื้อรถไฟฟ้าไป เออ
ไม่มีเงิน
นั่นแหละ แต่ก็แว่วๆว่าเขาจะหาทางลดเบนซินเร็วๆนี้นะครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะลดทางไหนและจะมีผลโดยทั่วไปหรือไม่อย่างใด คนดูเราหลายคนก็ทักมาบอกว่าถ้าไม่รู้จะแก้ยังไงมาคุยกับผู้ชม News One ได้ทุกคนรู้ว่าโครงสร้างมันบิดเบือนยังไงนะครับ
อืม อืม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 
หลายคนบ่นมาเรื่องของคุณทักษิณนะ บ่นเรื่องของระบบกระบวนการยุติธรรมบ้านเรา ตำรวจโรงพยาบาลตำรวจบ่นคุณหมอมาก็มีนะครับ หลายคนก็ทักมาเนี่ยคุณนันทนาพี่พิมพ์โบใหญ่
เอาแข่งกับคุณสิริกัน
แบบแบบคุณไหมใช่ไหม
ฉันใส่เสื้อตัวนี้มานานแล้วนะเธอ
เออ
นี่ไงคุณสมโพธคุณสมโพธแปลว่าอยู่บางกรวยเหมือนดิฉันใช่ไหมคะ
ครับ
ตลาดลุงออม
อ่า
ตลาดลุงออมนี่คือดีนะคุณโก้คืออันนี้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เลย
ครับ
ไม่แน่ใจว่าแกเปลี่ยนระบบหรือยังแต่ตอนเช้าอ่ะแกไม่เก็บไม่เก็บ
อืมอืมอืม ไม่เก็บค่าเช่าเหรอ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอยากให้มันคึกคัก
อืมดีครับ
แต่ตอนเย็นก็คือแกก็เก็บแต่ก็ไม่ได้แพง
ครับ
พอค่าที่มันไม่แพงเนี่ยของมันก็เลยถูก แต่เมียแกตั้งแผงใหญ่เลยนะ <laughs> ขายด้วย <laughs> แต่น่ารักน่ารักเออน่ารักโอ้ใช่ใช่ตลาดลุงออม
ครับ ครับคุณเอกดอยบอกว่าใครไม่ชอบผมชอบที่คุณพิมพ์ใส่อารมณ์ในการอ่านข่าวเช้าๆใครเขาจะอึมครึมกันต้องแบบนี้ตื่นตัวสดชื่นจีจ้าจะบอกว่าปกติเวลาก่อนเข้ารายการเนี่ยเราทักกันคำแรกง่วงจัง
เดี๋ยวเจอกัน อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> แต่พอเข้ารายการเราต้องเป็นอีกคนหนึ่งนะ
ดีด เข้ารายการแล้วดีดเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่อนข้างดีดนิดนึงแล้วพอจบรายการก็ไปนั่งหอบแฮกๆกันอยู่นะครับ
กันอยู่สองคนแล้วก็แบบไปกลับบ้านเถอะ
อ่ะส่งข้อความเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจมาอ่านกันนะ
ค่ะค่ะ ด้อมเราไปตลาดแล้วฝากซื้อขนมครกด้วยด้อมขนมครก
เออเขาฝากซื้อกันเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องถูกต้องแอบเข้าไปอ่านดูนะคะ
ครับ ครับ
อ่ะมาดูเรื่องของกำนันนกกันยังคงต้องติดตามนะคะ หลังจากมีการโอนย้ายคดีมาที่กองปราบค่ะ ถือว่าเป็นส่วนกลางนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบค่ะ แล้วก็นายตำรวจที่เกี่ยวข้องรวมทั้งพนักงานสอบสวนนี่มีการประชุมนะคะ เพื่อจะติดตามความคืบหน้าของคดีด้วย โดยพันตำรวจเอกวิวัฒน์จิตโสภากุลค่ะ ผู้บังคับการสามของกองปราบเนี่ยท่านบอกว่าพอรับโอนคดีจากภูธรภาคเจ็ดเนี่ยไม่ใช่รื้อคดีมาทำใหม่ท่านเน้นย้ำนะคะ ไม่ใช่รื้อคดีมาทำใหม่ทำอย่างต่อเนื่องค่ะ กองปราบจะเน้นไปที่การตรวจสอบข้อเท็จจริงจากที่เกิดเหตุ แล้วก็ข้อกฎหมายตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก่อนจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ ส่วนเรื่องหลักฐานกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเนี่ย สิบห้าตัว สองตัวที่ผิดปกติ ตัวแรกหยุดบันทึกภาพมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ ก็บันทึกภาพมาโดยตลอดจนกระทั่งเวลา สิบนาฬิกา ก็คือสี่ทุ่มเนาะใช่ไหมสิบ สิบนาฬิกานี่สิบโมงเช้าโอเคอ่าโอเคโอเค
สิบโมงเช้า คือดึงก่อนตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้โห ไม่รู้จะดึงด้วยสาเหตุอะไรแต่แต่อันนี้มันก็แสดงเจตนาระดับหนึ่งนะนะคะก็เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบด้วยยืนยันค่ะแม้ว่าหลักฐานตรงนี้จะหายไปบางส่วนแต่เขายังมีประจักษ์พยานแวดล้อมเอาผิดและดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทั้งหมด ส่วนตำรวจสิบสามนายก่อนหน้านี้เพราะว่าอาจจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอันนี้เดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบพยานหลักฐานก่อนนำมาไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างละเอียดก่อนนะคะคาดว่า จะมีกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจภายในงานเลี้ยงถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอนนอกเหนือจากหกนายที่มีความผิดก็คือช่วยเหลือกำนันนกไปก่อนหน้านี้ถึงแม้จะบอกว่าไปร่วมงานนอกเวลาราชการแต่คุณเป็นตำรวจมีหน้าที่ต้องควบคุมสถานการณ์และระงับเหตุให้ได้คืออันนี้ขออนุญาต พูดเพิ่มเติมคือนักข่าวไปถามบิ๊กก้องก่อนหน้านี้ไงคะว่าเอาเป็นตำรวจอะเราไปร่วมงานกำนันแบบเนี้ยเขาเป็นผู้มีอิทธิพลนะตกลงเนี่ยผิดไหมอะไรยังไงไหมบิ๊กก้องอะคือตอบแบบเลี่ยงๆอะคุณก็บอกว่าก็ต้องดูไปในเวลาราชการแต่ว่าก็ไม่ต้องไปก้มหัวให้เขาก็ตอบเลี่ยงๆแบบนี้ไปทีนี้ประเด็นที่ตำรวจกำลังจะบอกก็คือว่าเอาละถึงแม้จะ ไปในนอกเวลาราชการก็ตามแต่มันมีเหตุเกิดขึ้นอะทำไมไม่ใช้ความเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ระงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วมันมีถึงขั้นว่ามีบางคนขึ้นลำกล้อง
มีหนึ่งคน
ไม่รู้ว่าขึ้นเพราะอะไรด้วย
ขึ้นเตรียม คือคนนั้นน่ะเข้าใจว่าเป็นคนที่ไปห้องน้ำ
อ่ะใช่
แล้วไม่รู้ไม่เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นพอได้ยินเสียงปุ๊บก็เลยขึ้นลำ
ข้างนอกมีอะไร สัญชาตญาณ
แต่พอออกมาเห็นทุกคนแตกคือแล้วก็เลย
วิ่งด้วย
ก็เลยหนีไปด้วย
เธอเขาไม่ได้ใส่เสื้อเกราะไปกินเหล้าเขาไม่ได้ใส่เสื้อเกราะถูกไหมคะ
ร้อนไงเขาถอดเสื้อด้วยซ้ำ
อันนั้นอันเก่าปีหกหนึ่งหกสองแต่
ไม่ไม่ มีบางคนถอดเสื้อแล้วเหน็บปืนอยู่ข้างหลังเห็นในวงจรปิดเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อันนั้นเป็นตำรวจเหรอ
ตำรวจ ตำรวจ
สภาพไม่ได้อย่างแรกเลยนะ คือเอาจริงๆนะ คือตำรวจอะก็กลัวตายไง ตำรวจไม่ได้ใส่เสื้อเกราะถ้าใส่เสื้อเกราะว่าไปอย่างถูกปะไปกินเหล้าเอออะ ไม่ได้แก้ตัวแทนนะคะคุณผู้ชม คือเดี๋ยวขอไปดูก่อนก็แล้วกันนะคะส่วนคณะพนักงานสอบสวนค่ะจะทำเรื่องถึงศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ดขอย้ายตำรวจทั้งหกนายที่ตอนนี้อยู่ในอำนาจของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางจะขอย้ายจากเรือนจำสมุทรสงครามและเอามาควบคุมตัวที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพอะค่ะ ป้องกันการแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ส่วนตำรวจทั้งหกนายและกำนันนกจะถูกคุมขังที่เดียวกันไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับระเบียบราชทัณฑ์สัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนของคดีมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะจะเอาผิดกับใครอะไรอย่างไรได้ไม่ต้องเรียกตำรวจมาสอบปากคำใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวชุดทำงานจะลงพื้นที่ไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะจะดูว่าขัดแย้งกับคำให้การเพิ่มเติมหรือไม่ นายใดให้การเท็จนะ โดนอีกด้วยนะ
ครับขณะที่ทางด้านของผบตรนะครับเมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปถามเรื่องของการโอนย้ายคดีมาให้ทางกองปราบเนี่ยแล้วมันมีกระแสข่าวไงว่าเกิดจากการที่ผบตรไม่พอใจการทำงานของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรจึงสั่งโอนคดีหรือไม่อย่างใดทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับผบตรยืนยันว่าเป็นการตีความที่คลาดเคลื่อน คดีที่ตำรวจถูกกล่าวหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นเจ้าของสำนวนเสนอเรื่องมาว่าหลักฐานส่วนใหญ่ในคดีการเสียชีวิตอยู่ที่กองปราบตนจึงทำการอนุมัติคดีให้กองปราบรับผิดชอบตั้งแต่ต้นๆอยู่แล้วด้วยนะซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ในการเข้าไปกำกับดูแลอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ถือว่าเป็นการไปลิดรอนอำนาจยืนยันว่าเป็นการตีความไปเอง ส่วนคดีการเสียชีวิตของสารวัตรสิวสารวัตรแบงค์นะครับพันตำรวจโทศิวกรเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลผมเล็งเห็นว่าหากทางภาคเจ็ดดำเนินการต่อเจ้าหน้าที่อาจจะหนักใจอาจจะมีเรื่องของข้อมูลรั่วไหลหรือว่าอาจจะมีตำรวจพื้นที่เนี่ยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับผู้ต้องหาส่วนคดีความเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่จำเป็นที่จะต้องโอนให้ทางปปชดำเนินการภายในสามสิบวันอยู่แล้วการที่โอนมาที่กองปราบจึงไม่ได้มีอะไรแตกต่างเป็นพิเศษก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไม่รู้ว่าสื่อจะตีความไปในทางใดส่วนตัวไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้วตนยังมีงานอื่นที่ต้องรับผิดชอบอีกมากขอยืนยันไม่ได้ลิดรอนอำนาจของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถามว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกน้อยใจไหมที่ถูกมองว่าไปลิดรอนอำนาจของบิ๊กโจ๊กผบตรบอกว่ายอมรับว่าสื่อมีหลากหลายหลายช่องทางตนก็ต้องหนักแน่นต้องเดินหน้าทำงานในภาพรวมยังมีภารกิจอื่นๆที่สำคัญรออยู่นะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ที่ภาคเจ็ดเองเนี่ยทางบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรก็มีการเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดียิงสารวัตรแบงค์อยู่นะครับแต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้เดินทางไปที่ภาคเจ็ดเองนะเป็นการประชุมผ่าน video conference ร่วมกับทาง พลตำรวจตรีสุภเชษฐ์โชคชัยทองนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจททอันนี้เดี๋ยวผมเช็คอีกทีว่าเป็นหน่วยงานไหนนะแล้วก็พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรนะครับอันนี้รองผู้บัญชาการภาคเจ็ดร่วมกับสรรพากรกรมบัญชีกลางปปช ปปท ปปงนะครับซึ่งมีการประเด็นแยกประเด็นในการติดตามข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง บิ๊กโจ๊กบอกว่าในการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยตอนนี้มีการแยกส่วนร่วมกันในการทำงานเพื่อการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นในส่วนสำนวนคดีฆาตกรรมผบตรสั่งการให้สอบสวนกลางรับผิดชอบไปตั้งแต่วันแรกแล้วมีประเด็นที่จะเริ่มต้นคดีใหม่จะเริ่มอย่างไรเพราะทางพนักงานสอบสวนสอบสวนกลางเนี่ยเป็นผู้สอบปากคำเองประเด็นเรื่องกล้องที่ข้อมูลไม่ตรงกันยืนยันว่าณวันนั้นทางกองพิสูจน์หลักฐานทำงานร่วมกับบริษัทเอกชนในการกู้ไฟล์ได้ภาพของ สิบสาม กล้องการจะมีคนไปเปลี่ยนข้อมูลทำได้ยากเพราะอยู่บนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักซึ่งก็จะดูว่าใครเข้าข่ายอะไรบ้างกองปราบจะเป็นผู้สรุปในการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม ในส่วนของตนที่ดูแลงานสืบสวนเนี่ยตนจะใช้พื้นที่ภาคเจ็ดเป็นหลักร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวอ๋อ
ท่องเที่ยวอืมอืม
ททก็คือท่องเที่ยวนะ <coughs> จะมาทำงานร่วมกับอีกห้าหน่วยงานว่าการกระทำของกำนันนกเข้าข่ายผิดกฎหมายของหน่วยงานใดอันนี้หมายถึงเรื่องของการทำธุรกิจนะครับโครงการรัฐเนี่ยรับงานไป หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโครงการหากผิด หนึ่งถึงสอง เรื่องก็เข้าข่ายโทษหนัก ต่อจากนี้ต้องดูเรื่องของการหลบเลี่ยงภาษีเส้นทางการเงินการได้เงินมาอย่างน่าสงสัยทำไมถึงรวยขนาดนี้และไม่ได้กำหนดกรอบเวลาว่าจะเสร็จเมื่อใดแต่จะไม่ช้าแน่นอนเพราะนายกสั่งการมาให้สืบสาวให้ถึงที่สุดเรามีข้อมูลมามากแต่ที่ผ่านมาทำงานแยกส่วนกัน วันนี้จึงประชุมสรุปผลให้ข้อมูลมาจบลงที่เดียวแปลกที่นครปฐมเนี่ยไม่มีการร้องเรียนอะไรเลย
อืม
แสดงว่าเขาคุมกันอยู่อันนี้ที่เราตั้งข้อสังเกตตั้งต้นรายการว่าไม่มีการหัวคือไม่มีการร้องเรียนเรื่องการหัวเข้ามาก่อนเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ถูกต้อง
ประชาชนเนี่ยเคยถูกยิงรถยิงรถเครื่องจักรมาแจ้งความดำเนินคดีให้มีการตรวจสอบติดตามแต่เรื่องก็เงียบหรือเปล่าไม่ได้มาหวั่นใจนะทุกอย่างมีร่องรอยหลักฐานเหลือเอาไว้อยู่กรณีกำนันนกจะตรวจสอบในหลายเรื่องเพราะทุกเรื่องเชื่อมโยงกันหมดหากมีการสงสัยว่าทำไมเมื่อมีการสอบสวนไปแล้วมันล่าช้าต้องบอกว่าเราดำเนินคดีกับคนที่มีความพร้อมมีกำลังมีอำนาจเขาย่อมตั้งหลักที่จะสู้ทางกฎหมายสรุปอันนี้เข้าข่ายผู้มีอิทธิพลไหมท่าน ส่วนตำรวจที่จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็มีความรู้ทางกฎหมายหากรีบไปและพยานหลักฐานไม่ครบอาจจะถูกฟ้องกลับได้ก็ต้องทำให้แน่นเข้าไว้ยืนยันการทำงานวันนี้ไม่ได้มีข้อขัดแย้งกับใครแต่มาทำงานร่วมกันเพื่อเอาคนผิดไปดำเนินคดีให้ได้แต่อันนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ไวมากเลยบอกว่า
อือฮึ
จะแจ้งข้อกล่าวหาหนึ่งห้าเจ็ดเพิ่มเติมสิบสี่หรือว่าสิบสามราย
อืม
แต่ล่าสุดคือกองปราบบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนจะแจ้งกี่รายเดี๋ยวสัปดาห์หน้าบอกอีกที
ค่ะ
เออก็ดูเหมือนกับว่าดูกลับไปกลับมาอยู่เหมือนกันนะครับท่านี้จากการให้ข้อสังเกตของรองผู้บัญชาการภูธรภาคเจ็ดมีประเด็นเรื่องการบุกยิงรถเครื่องจักรที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นครปฐมพูดง่ายๆเป็นการข่มขู่นะผู้ข่มขู่ผู้รับเหมาในจังหวัดอาจจะมีการเชื่อมโยงถึงกรณีของกำนันนกหรือไม่อย่างใดแต่ขณะนี้ก็ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายหรือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ยิงรถเครื่องจักรของผู้รับเหมารายอื่นได้ครับ
ก็ดูเขาให้คนที่เขาไปซื้อซองประมูลน่ะ
เออ
ไปให้ปากคำอะ ยังไม่พูดเลยเลยคุณโก้
ก็ผมไม่ไม่ยื่นอ่ะ
ผมไม่ยื่น <laughs> ถามว่าเขาถามว่าทำไมไม่ยื่น
ก็ผมไม่ยื่นอ่ะ ก็ผมไม่ยื่นอ่ะ
เออ
จะมาบังคับอะไรผมไม่ผิดนี่
ไม่ไม่ตอบเลยนะก็ผมไม่ยื่น แล้วซื้อไปทำไมอะ
ก็รวยซื้อไปศึกษารายละเอียดได้ไหม
ซื้อไปทำหยัง อินเทอร์เน็ต Google ไม่มีหรือยังไง พามาดูคนนี้ดีกว่า ที่พรรคภูมิใจไทยค่ะ คุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะคะ ชี้แจงเอาไว้ที่บอกว่าถ้าแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพล หก เดือนไม่สำเร็จพร้อมพิจารณาตัวเอง บอกว่าคำให้สัมภาษณ์นี้มันเป็นประโยคที่ติดต่อกันก็เลยทำให้เข้าใจผิด ตนบอกว่า หก เดือนถึงจะเริ่มเห็นผลภาพมันจะชัด เพราะ หก เดือนเริ่มจะเห็นผลเนื่องจากว่าการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ยมีมาหลายครั้งแล้ว เปรียบเสมือนไฟไหม้ฟางค่ะ วูบวาบมาหลายครั้ง แต่ตนไม่ต้องการทำงานแบบนี้ ต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลตรวจสอบให้ความเป็นธรรม แล้วก็ยกตัวอย่างตามหลักอาชญาวิทยาในความคิดของตนว่าคนไหนถ้าเลิกหรือเลิกจริงๆเฮ้ยจะมอบโล่ให้ด้วย แต่ถ้าทำจะหนักกว่าเดิมสองเท่าเลยนะ ใครทำดีเราก็ต้องตอบแทน ถ้าใครทำเลวเราก็ต้องจัดการ ส่วนคนที่เคยทำดีอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ดีของคุณไป ถ้าคุณอยากได้โล่ คุณต้องเลวก่อน แล้วคุณกลับตัว คุณถึงจะได้โล่ เข้าใจใช่ไหม ความคืบหน้าสรุปก็คือว่าท่านไม่ได้บอกว่าท่านจะแบบไม่อยู่หกเดือนไม่ใช่ บอกว่าหกเดือนมันเห็นผลต่อเนื่องอ่า
จ้ะ
ส่วนนอกจากนี้ค่ะเอ่อไม่ได้แก้ตัวแต่บอกว่าหกเดือนมันจะเข้มข้นขึ้น ยืนยันว่าจะนำทุกทฤษฎีมาใช้ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาผู้มีอิทธิพลกับคนไทยไม่จบไม่สิ้นนะคะ ความคืบหน้าตอนนี้แต่ละส่วนทำแล้วนะคะสำหรับการทำบัญชีผู้มีอิทธิพล หลังจากนี้ก็ต้องมาดำเนินการกันอีกทีนึงจะทำกันแบบไหน ก็เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องของการตั้งกรรมการขึ้นมาค่ะ นายกกำชับในที่ประชุมครม.สั่งการมาที่รัฐมนตรีมหาดไทยคือคุณอนุทิน คุณอนุทินสั่งการมาที่ตนอีกครั้งหนึ่ง ตนก็ตั้งกรอบเวลาในการทำงาน ทั้งนี้ตนมองว่านายกที่มาจากนักธุรกิจก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะระบบราชการต้องเจอแบบนี้ เจอคนที่ทำงานในรูปแบบของ ซี อี โอ หรือผู้บริหารงานในบริษัทขนาดใหญ่ในการทำธุรกิจ ก็จะมีวิธีการจัดการในรูปแบบของเขา ถามว่าหนักใจไหม มีพื้นที่ไหนที่หนักใจเป็นพิเศษ คุณชาดาหัวเราะแล้วบอกไม่มี ไม่หนักใจ ไม่มีอะไรหนักใจ ผมมีท่านนายกเศรษฐา ผมมีท่านอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทย มอบอำนาจให้มาทำอย่างเต็มที่ อย่างที่ผมบอกไม่มีใครใหญ่กว่าผม มีที่ใหญ่กว่าผมคือนายกเศรษฐา คือตัวใหญ่กว่าผม และหัวหน้าพรรค
ครับ
เอาจริงนะ คือนอกจากอุทัยแล้วอะ
อืม
ไปคอนถมเลย ไปพื้นที่ที่มีปัญหาเลยถูกปะถ้าจะจัดการอะ
ครับ แต่ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในขั้นตอนการทำบัญชี ใครเป็นสีแดง
ถูกต้องค่ะ
ใครเป็นสีเหลืองอยู่ใช่ไหม
อันนี้คือเหมือนที่สวเคยตั้งข้อสังเกตอะว่าอย่าให้มีการร้องเรียนมาว่าถูกกลั่นแกล้งว่า
เออ ครับ
อ๋อไม่ถูกกับคนนี้เอาชื่อไปใส่เลยอย่างเงี้ย
ไม่แต่คำถามคือบัญชีลักษณะแบบนี้ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองในพื้นที่ไม่ได้มีอยู่แล้วเหรอ
อืม อาจจะเล็ดลอด แล้วมันก็ต้องถามกลับว่าถ้าเกิดเป็นผู้มีอิทธิพลได้เนี่ยมันคือมีฐานความผิด สิบหก ฐานความผิด ผิดอะค่ะ ผิดก็คือต้องเอากฎหมายไปจัดการนะคะ
แล้วคุณอนุทินบอกเองว่าลักษณะความผิดเหล่าเหล่านี้เนี่ยมันต้องมีคนในก็คือเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องอยู่ด้วย
อืม ถูก ไปอำนวยความสะดวกให้
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะ มันจะต้องดูตัวเจ้าหน้าที่รัฐดูตัวนักการเมืองด้วยนะ
นี่ก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ดิ รู้ว่าเขาทำผิดแล้วไม่จัดการ
ไม่รู้
ถูกไหมคะ
รอดูแล้วกันนะครับว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร เราอาจจะได้เห็นปฏิบัติการอะไรแปลกๆหลังจากนี้อีกก็ได้นะ
คือมีคนถามว่าเรื่องกำนันนกเนี่ย จะเป็นมวยล้มต้มคนดูไหม จะแบบทำให้คนรู้สึกเฟลอีกไหม
โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่ล้ม
จริง
เฉพาะกรณีกำนันนก
อ่ะเฉพาะกรณีฆ่าสารวัตรแบงค์
เออ
เพราะ ถ้าสมมติปล่อยให้รายเนี้ยหลุดรอดแล้วอยู่เหนือกฎหมายไปได้นะคะ คือตำรวจโดนตั้งคำถามอยู่แล้วแหละ
ครับ
และจะทำให้ผู้มีอิทธิพลเหิมเกริมมากกว่านี้
แล้วเรื่องนี้คือตำรวจเขาก็ไม่ยอม
นี่คือฆ่าเจ้าหน้าที่นะคะไม่ยอมหรอกค่ะแล้วไปสาวดูอ่ะก็ผู้มีอิทธิพลอ่ะประมูลงานรัฐได้เป็นพันๆโครงการขนาดนั้นไม่มีหรอกค่ะคุณผู้ชมจริงๆไม่มีเด็ดขาดเพียงแต่ว่าจัดการได้เรียบร้อยมากถึงไม่มีคดีความเลยอ่ะ คือถึงได้บอกว่าถ้าปล่อยไปเนี่ย ต่อไปผู้มีอิทธิพลจะเหิมเกริมค่ะ
แต่ว่า พอพูดในมุมนี้แล้วมันก็สะท้อนใจนะในอดีตมันก็มีกรณีตำรวจเสียชีวิตแต่ก็เอาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีไม่ได้
อืม และอดีตผบตรจะโดนร้องด้วยจ้ะ
เออ นึกออกไหมแต่ว่ากรณีนี้มัน ไม่อยากใช้คำนี้แต่ว่าตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ย คนละยศคนละตำแหน่งหรือเปล่าเป็นลูกน้องของคนละคนหรือเปล่า
ไม่ทราบได้แต่รู้แต่ว่าถ้าคดีเนี้ยเอาความยุติธรรมคืนมาให้คนที่เสียชีวิตที่ก็เป็นตำรวจไม่ได้นะคะ
อืม
คือเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะฝากความหวังใดๆนะคะแต่บอกไว้เลยว่าต่อไปคุณจะจัดการกับพวกผู้มีอิทธิพลพวกมาเฟียยากมากขึ้นเพราะเขาจะย่ามใจ
อืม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 
คำว่าย่ามใจแปลว่าอะไรแปลว่าอิทธิพลแปลว่าเงินหรืออะไรก็แล้วแต่มันอยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมต้นทางค่ะ
ครับ อ่ะมาดูอีกคดีหนึ่งดีกว่าคดีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสื่อไหนเขาจะไปรายงานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ
อิสลา อิสลา
<laughs> เฮ้ยอันนี้อันนี้ manager manager
โอเค
คดีน้องชายคุณธนาธรนะครับที่มีตกเป็นผู้ต้องหาไปติดสินบนเจ้าหน้าที่จะขอสิทธิ์ในการเช่าที่ของสำนักงานทรัพย์สินนะครับเมื่อวานนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเนี่ยที่ตลิ่งชันนะนัดสอบคำให้การจำเลยคดีที่อัยการปราบปรามการทุจริตสามเป็นโจทก์ฟ้องนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานบริหารบริษัท Real Estate Development จำกัดเป็นจำเลยนะครับคุณสกุลธรเป็นน้องชายคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า ในความผิดฐานเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อจูงใจให้กระทำการและประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่และข้อหาเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าหน้าที่รัฐเพื่อจูงใจให้กระทำการหรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่และได้กระทำไปในฐานะเป็นผู้แทนนิติบุคคลและเพื่อประโยชน์ของนิติบุคคลกรณีคุณสกุลธรมีพฤติการกระทำผิดติดสินบนเจ้าพนักงานและนายหน้าเป็นเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อขอเช่าที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สองแปลงในซอยร่วมฤดีแล้วก็ย่านชิดลมโดยเมื่อวานนี้คุณสกุลธรพร้อมทนายความเดินทางไปศาลนะครับใช้เวลาการพิจารณาสืบคำให้การประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ออกมาจากห้องพิจารณาเดินกลับขึ้นรถยนต์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ ขณะที่ทางโฆษกอัยการสูงสุดคุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นบอกว่าศาลอ่านและอธิบายฟ้องให้นายสกุลธรจำเลยฟังและได้สอบถามว่าจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธซึ่งคุณสกุลธรแถลงการแถลงให้การปฏิเสธต่อสู้คดีในทุกข้อกล่าวหานะครับศาลจึงนัดคู่ความตรวจสอบพยานเบื้องต้นกับพนักงานศาลก่อน สิบหก พฤศจิกายนนี้ก่อนจะนัดตรวจคู่ความทั้งสองฝ่ายตรวจพยานหลักฐานกับศาลวันที่ สิบสาม ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกา คดีนี้เนี่ยอัยการปราบปรามทุจริต สาม ก็เป็นโจทก์ฟ้องนายสกุลธร ประธานบริษัท Real Estate Development จำกัดเป็นจำเลยนะครับกรณีที่ไปติดสินบนเงิน ยี่สิบ ล้านบาทกับเจ้าหน้าที่และก็นายหน้าในการเช่าที่ดินหรือไม่จะเป็นการขอเช่าที่ดินจากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์รวม สอง แปลงนะครับโดยยื่นฟ้องนายสกุลธรต่อศาลอาญาคดีทุจริตตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาและได้รับการประกันตัวระหว่างการพิจารณาคดีขออภัยน่าจะเป็น สามสิบเอ็ด สิงหาปีก่อนหน้านี้นะแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาระหว่างการพิจารณาคดีครับ
ค่ะ ส่วนอีกคดีหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโม แล้วก็ปรากฏว่ามีคดีที่ตามมาก็คือคดีหมิ่นประมาทกัน เพราะว่ากูรูเยอะเหลือเกิน
ครับ
ผู้รู้เยอะเหลือเกินนะคะ แน่นอนว่าผู้ถูกกล่าวหาเองเขาก็ต่อสู้กันไป แต่ก็มีหลายบุคคลที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ ผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าจำเลย หรือว่าผู้ต้องหานะคะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ฮะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญกันเต็มไปหมดเลย
ตกใจตกใจนึกว่าว่าฉัน
เออ
ตกใจ คือเขาก็เลยฟ้องแซนวิสาพัฒน์
อืม
ต่อให้เธอจะไปสู้คดียังไงก็ตามเนี่ย แต่ถ้าเกิดเธอรู้สึกว่าบางคนที่เข้ามาล้ำเส้นในการวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นการหมิ่นประมาท
ครับ
เธอฟ้อง ฟ้องคุณหนิงปณิตากับสามี แล้วก็ฟ้องคุณหมอของขวัญ ล่าสุดเนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ศาลอาญาธนบุรีเนี่ยได้อ่านคำพิพากษานะคะ <coughs> ที่ทางด้านของแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ค่ะ ไป ร้องว่าหมอของขวัญ ฟูจิตนิรันดร์หรือหมอเคสเนี่ย มีการพูดในไลฟ์
ครับ
แล้วก็หมิ่นประมาทเธอค่ะ ก็เอาทั้งหมดทั้งมวลไปให้ศาลพิจารณา ก็สู้คดีกันมานะคะ ซึ่งเมื่อวานศาลอาญาธนบุรีเนี่ยมีคำพิพากษาออกมาคือจำคุกหมอของขวัญค่ะ สองปี แปด เดือน ปรับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท คดีหมิ่นประมาทแซน ซึ่งตัวหมอของขวัญเองไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนศาลเห็นควรโอกาสให้ปรับตัวเป็นพลเมืองดี <laughs> คุณโก้ โทษจำคุกก็เลยรอลงอาญาไว้สองปีค่ะ แล้วห้ามโพสต์ข้อความใดๆในสังคมออนไลน์ถึงแซนทั้งทางตรงและทางอ้อม ในระยะเวลารอการลงโทษนี้ก็คือสองปี แปลว่าหมอไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ปะ แล้วก็ต้องไปโฆษณาคำพิพากษาทั้งหมดอะในบัญชี Facebook ของจำเลยที่ชื่อว่าดรเคสเคสเป็นเวลา สิบห้า วัน เพราะว่าบัญชีนี้เคสดรเคสเคสเนี่ยเป็นบัญชีที่คุณหมอนั้นใช้ในการหมิ่นประมาทคุณแซน
ครับ
ดิฉันก็เลยเข้าไปดูบัญชีคุณหมอ คือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครตามคุณหมอเนี่ยคือเธอถูกขอแต่งงานอีกรอบนึง
อืม
เออก็เพิ่งทราบว่าคุณหมอเพิ่งคลอดน้อง
อาครับ
ลูกคนที่สอง แล้วก็เนี่ยค่ะเมื่อแปด แปดกันยายนเนี่ยเพิ่งจะลงรูปลูกคนที่สองที่เพิ่งคลอด แล้วก็มีใบทะเบียนสมรส โพสต์ล่าสุดคือเมื่อสามวันที่ผ่านมาก็คือพาลูกคนเล็กเนี่ยไปตรวจครบเก้าวัน
ครับ
และยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับคดีของแซน
อืม
คุณโก้อันนี้ต้องรอสมมุติหมอน่าจะสู้แหละ
ครับ
ช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องลงคำขอโทษหรือว่าต้องลงนะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
โอเค
เออครับ อ่ะ ผมแก้ไขข้อมูลเรื่องคดีน้องชายคุณธนาธรนิดนึง สรุปว่าอัยการเพิ่งสั่งฟ้องเมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมานี้จริงๆนะ
อืม
แต่จริงๆเขาไปรับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่นู่นน่ะ กุมภาหกสี่
ค่ะ โอ้
กว่าอัยการจะสั่งฟ้องก็ สองปีกว่า
อืมอืมอืม
เออครับเต็มที่เต็มที่
ค่ะอ่ะ
ปิดท้ายนะครับ ไปดูอีกกรณีหนึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นการไปเคลื่อนไหวปราศัยโจมตีศาลนะ สุดท้ายกลายเป็นคดีความ ผู้ก่อเหตุเนี่ยรับสารภาพทั้งหมดไปโพสต์ข้อความขอโทษขอโทษ บอกว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดนู่นนั่นนี่ แต่สุดท้ายศาลบอกว่าพฤติการที่เกิดขึ้นเนี่ยทำลายขวัญและกำลังใจการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ แล้วก็กระทบต่อความเชื่อมั่นของศาลอย่างร้ายแรงโทษเนี่ยไม่รอลงอาญานะครับ จำคุก
ค่ะ
หก เดือนนะ เมื่อวานนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้นัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่อัยการยื่นฟ้องนางสาวเงินตาคำแสนหรือว่ามานี แล้วก็นางสาวจิรัชยาสกุลทองหรือว่าจินนี่ เป็นจำเลยที่หนึ่งและสองในความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมนะครับ หมิ่นประมาทแล้วก็พรบควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย สิบห้า กรกฎาคม หกห้า เวลากลางวันจำเลยทั้งสองร่วมกันกล่าววาจาลักษณะดูหมิ่นผู้พิพากษาในการพิจารณาคดีด้วยถ้อยคำหยาบคาย ว่าเป็นบุคคลที่มีความประพฤติไม่ดี เป็นคนไม่ดีไม่มีความเป็นกลาง เป็นการใส่ความผู้เสียหายต่อบุคคลที่สาม ทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้พิพากษาไม่มีความเป็นกลางในการพิจารณาคดี ซึ่งภายหลังเนี่ยพอกลายเป็นคดีความขึ้นมาจำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพตามฟ้องทุกประการครับ ศาลอาญามีคำพิพากษาว่าจำเลยทั้งสองนี้มีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สามร้อยยี่สิบแปด แล้วก็พรบควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงมาตรา สี่ วรรคหนึ่ง เก้า ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม นะครับ การกระทำของจำเลยเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษในบทที่หนักที่สุดนะ เห็นสมควรลงโทษจำเลยทั้งสองสถานเบาเพราะว่าผู้เสียหายทั้งสองเนี่ยให้การรับสารภาพ แล้วก็แถลงขอโทษผู้เสียหายตามคำแถลงประกอบคำรับสารภาพ ตลอดจนมีการลงประกาศข้อความผ่าน Facebook เอ่อเรื่องของการขอโทษผู้เสียหายนะครับ ก็เลยเห็นสมควรลงโทษสถานเบาจำคุกจำเลยทั้งสองเป็นเวลาหนึ่งปี ให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีเป็นเหตุบรรเทาโทษลงโทษคนละหกเดือนอย่างไรก็ตามเห็นว่าแม้จำเลยทั้งสองจะไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนและแม้จำเลยทั้งสองจะเขียนข้อความขอโทษผู้เสียหายและลงประกาศข้อความขอโทษในบัญชีของ Facebook จำเลยทั้งสองก็ตามนะแต่พฤติกรรมของจำเลยทั้งสองกล่าวถ้อยคำกล่าวหาผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้พิพากษาที่ปฏิบัติหน้าที่ไปตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายด้วยถ้อยคำหยาบคายกล่าวหาว่าผู้พิพากษามีความประพฤติไม่ดีไม่มีความเป็นกลาง แล้วก็เห็นว่าในการพิจารณาสั่งคำร้องขอปล่อยชั่วคราวเนี่ย ไม่ได้ใช้ดุลพินิจโดยชอบของตนเองแต่เป็นการไปฟังคนอื่นมาแล้วก็มากล่าวหาผู้พิพากษาเองก็ตามแต่ก็ทำให้ผู้พิพากษานั้นได้รับความเสียหายนะครับการกระทำของจำเลยเนี่ยกระทบต่อชื่อเสียงกิตติคุณของผู้เสียหายและองค์กรศาลยุติธรรมการที่จำเลยทั้งสองกล่าวถ้อยคำดูหมิ่นของศาลดูหมิ่นศาลโดยไม่มีมูลความจริง ลักษณะของการข่มขู่ต้องการให้ผู้เสียหายและผู้พิพากษาซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ในศาลเสียขวัญและกำลังใจการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องร้ายแรงกระทบต่อความเชื่อมั่นขององค์กรศาลยุติธรรมโทษเนี่ยต่อให้เป็นสถานเบาจำคุกหกเดือนแต่ไม่เห็นสมควรรอการลดโทษก็คือไม่รอลงอาญานะครับสรุปก็คือจำคุกหกเดือนครับ
อันนี้เป็นศาลชั้นต้น
ก็อาจจะสู้ต่อ
สู้อยู่แล้วสู้อยู่แล้ว
ครับ
แต่มีเงินสู้หรือเปล่าแล้วทนายอะ
เขามีกองทุนนะ
ราษฎรประสงค์อะไรคะยังไม่หมดอีกเหรอ
เอ อย่างย่างเหลือเจ็ดล้าน ให้ล่าสุดเห็นมีดราม่าเรื่องประกันคุณสมบัติ
สมบัติบุญงามไม่ใช่สมบัติทองย้อย
ทองย้อย เออแต่แต่ก็เขาก็ยืนยันว่าเขาช่วยอยู่ว่ากันไป
เขาไปลูกสาวออกมาโพสต์ไงว่าไปขอให้สสก้าวไกลมาช่วย
เออแล้วไม่มีใครมาช่วย
เพราะว่า น่าจะเป็นน่าจะเป็นฝั่งส่วนตัวที่เขาบอก
ครับ
ไม่อยากให้สสมาช่วย
สสก้าวไกลอ้างว่าภรรยาไม่อยากให้มายุ่งกับคดีหนึ่งหนึ่งสอง
เออเออเออ อ้าวเปลี่ยนไปเหรอ
นั่นแหละ
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูข่าวดีนะคะเป็นเรื่องที่เราต้องแสดงความยินดี
ผลงานชิ้นโบแดง จ้ะ
ของ
ของรัฐบาลนี้ที่เข้ามาทำงานอาทิตย์กว่าๆนะ
ของรัฐบาล ไม่ถึงอาทิตย์สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอาทิตย์หนึ่งพอดีเลย
ครับ เออ
คนเก่งเทวดาชั้นสิบสี่ประธานก็อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ครับ ครับ